ห้า ความลึกลับของกายกรรมเปียงยาง กายกรรมเปียงยางคือหนึ่งในสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของเกาหลีเหนือ ความงดงามที่ผู้ชมทั่วโลกมองเห็นในไม่กี่ชั่วโมงนั้น ซ่อนเรื่องราวที่หลายคนไม่เคยรู้ เบื้องหลังการแสดงที่สมบูรณ์แบบแทบไร้ที่ติ คือโลกแห่งความกดดัน ความศรัทธา และการควบคุมที่เข้มงวด ทุกการเคลื่อนไหว ผ่านการฝึกซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนบางครั้งก่อให้เกิดคำถามว่า โชว์เหล่านี้คือศิลปะเพื่อความบันเทิง หรือพิธีกรรมที่สะท้อนภาพลักษณ์ทางการเมือง วันนี้เราจะไปเจาะลึก ห้า ความลึกลับของกายกรรมเปียงยาง ที่ยังคงทำให้ผู้คนทั่วโลกทั้งสนใจและหวาดหวั่นไปพร้อมกัน หนึ่ง เบื้องหลังการฝึกอันโหดร้าย นักกายกรรมเปียงยางมักถูกยกย่องว่ามีร่างกายที่สมบูรณ์แบบที่สุด พวกเขาสามารถตีลังกาได้หลายรอบในอากาศ ยืนบนเสาสูงในท่วงท่าที่แทบจะผิดกฎแรงโน้มถ่วง และจับอุปกรณ์ที่ถูกขว้างด้วยความแม่นยำอย่างเหลือเชื่อ แต่ความสามารถเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว หากเกิดจากการฝึกฝนที่ถูกออกแบบให้ไม่รู้จักคำว่าเมตตา เด็กเล็กจำนวนมาก ถูกคัดเลือกตั้งแต่อายุเพียงไม่กี่ปี เพื่อเข้าร่วมในโรงเรียนกายกรรมพิเศษ การคัดเลือกไม่ได้ดูเพียงทักษะด้านร่างกาย แต่ยังรวมถึงสภาพร่างกายที่แข็งแรง ความยืดหยุ่น และแม้แต่โครงสร้างกระดูก เด็กที่ถูกเลือกต้องอยู่ภายใต้ระเบียบวินัยที่เข้มงวด ตั้งแต่เช้ามืดจนถึงค่ำ ชีวิตประจำวันเต็มไปด้วยการยืดกล้ามเนื้อการซ้อมตีลังกาและการฝึกสมดุลที่ยาวนาน คำบอกเล่าของผู้ลี้ภัยบางรายเผยว่าเด็กเหล่านี้แทบไม่มีเวลาเล่นหรือใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไป พวกเขาถูกบังคับให้ทำซ้ำท่าเดิมนับร้อยครั้ง จนกว่าจะสมบูรณ์แบบ ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจนำไปสู่การตำหนิหรือการลงโทษที่รุนแรง ความเจ็บปวดทางกายไม่ใช่สิ่งที่สามารถหลีกเลี่ยงได้หากใครไม่สามารถทนต่อแรงกดดันนี้ได้ ก็จะถูกคัดออกและหายไปจากระบบ ความลึกลับที่หลายคนตั้งคำถามก็คือ เมื่อการฝึกหนักหน่วงถึงขนาดนี้ นักกายกรรมที่ไม่ผ่านเกณฑ์ถูกส่งไปอยู่ที่ไหน หลายคนเชื่อว่าพวกเขาอาจถูกบังคับให้ไปทำงานอย่างอื่น บางรายอาจถูกส่งเข้าสู่ค่ายแรงงาน ความจริงเหล่านี้ไม่มีใครสามารถยืนยันได้แต่ภาพที่ปรากฏต่อหน้าคือความสมบูรณ์แบบที่แลกมาด้วยราคาที่สูงเกินคาดคิด สอง การแสดงที่มีเจตนาทางการเมือง หากมองผิวเผิน กายกรรมเปียงยางคือโชว์ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้ผู้ชมทั่วโลก แต่เมื่อสังเกตอย่างละเอียด จะพบว่าทุกองค์ประกอบของการแสดง ล้วนสอดแทรกด้วยความหมายทางการเมือง งานกายกรรมครั้งใหญ่ที่จัดขึ้นในเปียงยาง มักมีนักแสดงนับพันคน การเคลื่อนไหวที่สอดประสานกันเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนถึงอุดมการณ์แห่งการรวมพลังของชาติ แสงไฟ ดนตรี และภาพเบื้องหลังบนจอขนาดยักษ์ ล้วนออกแบบให้สอดคล้องกับการยกย่องผู้นำสูงสุด ผู้ชมไม่ได้เห็นเพียงการตีลังกา แต่กำลังถูกสื่อสารว่าประเทศนี้เข้มแข็งและพร้อมเพรียงเพียงใด การแสดงยังถูกใช้เป็นเวทีต้อนรับแขกต่างชาติ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่าประเทศมีศักยภาพสูง เป็นระเบียบ และควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ ทุกท่วงท่ากลายเป็นภาษาที่สื่อสารออกไปโดยไม่ต้องใช้คำพูดใดๆ ความยิ่งใหญ่ของกายกรรมจึงไม่ใช่เพียงเรื่องศิลปะ แต่เป็นเครื่องมือทางอำนาจที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง สาม พลังลึกลับของความพร้อมเพรียง สิ่งที่ทำให้ผู้ชมทั่วโลกประทับใจในกายกรรมเปียงยาง คือความพร้อมเพรียงที่เกือบสมบูรณ์แบบของนักแสดง ทุกการเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นการตีลังกาพร้อมกัน การยกเสาหลายชั้นที่มีคนอยู่ด้านบน หรือการส่งอุปกรณ์หนักๆที่ต้องอาศัยจังหวะตรงกันทุกวินาที ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่น ราวกับถูกควบคุมด้วยเครื่องจักร ซึ่งถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้ล่วงหน้า เบื้องหลังความแม่นยำนี้มีหลายข้อสันนิษฐาน บางคนเชื่อว่านักกายกรรมได้รับการฝึกให้รับรู้สัญญาณลับ เช่น การเคลื่อนไหวเล็กน้อยของร่างกาย เสียงจากหลังเวที หรือสัญญาณแสงที่ผู้ชมมองไม่เห็น อีกมุมหนึ่งมองว่าเป็นผลจากการฝึกซ้อมอย่างหนักและต่อเนื่อง จนร่างกายและจิตใจล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีใครแยกตัวออกจากกลุ่ม ทุกคนเคลื่อนไหวในจังหวะเดียวกันโดยไม่ต้องสื่อสาร เมื่อภาพแห่งความพร้อมเพรียงปรากฏต่อสายตาผู้ชม มันสร้างทั้งความตื่นตะลึงและความหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน ความงดงามที่เต็มไปด้วยระเบียบวินัยและการควบคุมอย่างเข้มงวด ทำให้กายกรรมเปียงยางโดดเด่นไม่เหมือนใคร เป็นพลังลึกลับที่สะท้อนถึงความเป็นหนึ่งเดียวของมนุษย์ ภายใต้การฝึกฝนที่สมบูรณ์แบบที่สุดบนเวทีโลก สี่ ชะตากรรมของนักกายกรรมที่หายไป อีกหนึ่งเงื่อนงำที่ยังคงถูกกล่าวถึง คือเรื่องของนักกายกรรมที่หายไปจากเวทีอย่างไร้ร่องรอย ในบางกรณี นักแสดงที่เคยเป็นดาวเด่นกลับไม่ปรากฏตัวอีกเลยหลังจากทำพลาดเพียงครั้งเดียวในโชว์ระดับชาติ เรื่องราวของพวกเขาไม่ถูกพูดถึง ไม่มีการประกาศอำลา หรือแม้แต่การเอ่ยชื่อ ทุกอย่างถูกลบออกจากสื่อราวกับไม่เคยมีตัวตน ความลึกลับนี้ทำให้เกิดการตั้งคำถามมากมาย พวกเขาถูกส่งไปทำงานหนัก ถูกกักขัง หรือได้รับโทษบางอย่างที่ไม่อาจเปิดเผยได้หรือไม่ เรื่องราวเหล่านี้ยังคงเป็นเพียงข่าวลือที่เล่าต่อกัน แต่ความจริงคือไม่มีใครได้เห็นนักกายกรรมเหล่านั้นอีก สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่ากายกรรมเปียงยางไม่ได้เป็นเพียงการแสดง หากแต่คือสนามที่นักแสดงทุกคนเดิมพันด้วยชีวิต ความผิดพลาดไม่ได้หมายถึงเสียงหัวเราะในสายตาผู้ชม แต่หมายถึงการหายไปตลอดกาลจากเวทีและจากสังคม ห้า กายกรรมที่ผูกพันกับความเชื่อและศรัทธา แม้กายกรรมจะเป็นศิลปะที่อิงกับทักษะทางกายภาพ แต่ในเกาหลีเหนือ หลายการแสดงกลับถูกผูกโยงกับความเชื่อและศรัทธา การเคลื่อนไหวบางท่าถูกออกแบบให้มีความหมายคล้ายพิธีกรรม เช่นการยกมือขึ้นพร้อมกันเพื่อสรรเสริญ หรือการเคลื่อนไหวที่เลียนแบบการปลดปล่อยพลังอำนาจของชาติ นักกายกรรมจำนวนมากถูกปลูกฝังให้เชื่อว่าการแสดงคือการรับใช้ชาติและผู้นำ ไม่ใช่เพียงการแสดงเพื่อความบันเทิง การเชื่อมโยงนี้ทำให้โชว์กลายเป็นเหมือนการบูชาร่วมกันของผู้แสดงและผู้ชม บรรยากาศจึงเต็มไปด้วยพลังที่ผสมผสานระหว่างศิลปะและศรัทธา ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจผู้ชมต่างชาติเมื่อเฝ้าดู คือความทึ่งที่ปนด้วยความขนลุก เหมือนกำลังได้เห็นบางสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์ทั่วไป บางครั้งนักวิจารณ์ถึงกับบรรยายว่ากายกรรมเปียงยางคือพิธีกรรมแห่งชาติที่ใช้ร่างกายมนุษย์สร้างพลังศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา กายกรรมเปียงยางไม่ใช่เพียงศิลปะเพื่อความบันเทิง แต่คือหน้าต่างที่สะท้อนความจริงของสังคมเกาหลีเหนือ ทุกการเคลื่อนไหวคือผลลัพธ์จากการฝึกที่โหดร้าย ทุกความพร้อมเพรียงคือภาพแทนของการควบคุม ทุกโชว์ที่ตระการตาคือการสื่อสารทางการเมือง และทุกเสียงปรบมือคือการยืนยันถึงพลังของระบบที่ยังคงดำรงอยู่ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมกายกรรมเปียงยางยังคงเป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีวันจางหาย แม้โลกภายนอกจะไม่อาจเข้าถึงความจริงทั้งหมด แต่ทุกครั้งที่ม่านการแสดงถูกเปิดขึ้น ความลึกลับก็ยังคงดำรงอยู่ และทิ้งคำถามไว้ให้ผู้คนทั้งโลกขบคิดต่อไป